Can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. Can't stop.
Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop.
ตอนนี้ผมอยู่ในบรรยากาศสดๆนะครับที่เขาพระบาทพวงนะฮะนะครับ มาอัปเดตนะครับ ระยะเวลาสุดท้ายช่วงสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายแล้วนะฮะจากวันนี้จนถึงวันที่ 22 มีนาคมนะครับ อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ สายมูนะครับ สายบุญนะครับ สายคอนเทนต์ต่างๆนะครับ 1 ปี 1 ครั้ง 1 การอธิษฐาน 1 การขอพรนะฮะนะครับ วันนั้นนะครับที่จะมานะครับเช็ควันเวลาให้ดีนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์คนเยอะแน่นอนมาแล้วไม่ผิดพลาดนะครับ วันสุดท้ายคือวันที่ 22 มีนาคมนะครับ วันนี้ขอตัวไปถ่ายรีวิวที่ดินลูกค้าก่อน ติดตามกันด้วยนะครับ
เส้นทางที่เราจะเดินทางไปที่ดินของเรานะครับนะเราก็จะเริ่มจากบริเวณสุขุมวิทนะครับ ตรงนี้ก็จะเรียกบริเวณสี่แยกไฟแดงตลาดเขาระยานะถ้าเรามาจากกรุงเทพจันทบุรีเนี่ยฮะให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ มุ่งหน้าบนทางหลวงชนบทนะครับ เส้นทางที่เราจะใช้ไปอำเภอเขาคิชฌกูฏนะฮะเพียงแค่ 30 นาทีเนี่ยก็จะถึงสี่แยกชุมชนตลาดคลองภู จากนั้นนะครับใช้ระยะเวลาแค่เพียง 7 นาทีเนี่ยเราก็จะมุ่งหน้าเข้าไปสู่นะฮะชุมชนตลาดเทศบาลบ้านจันเขม ซึ่งบริเวณนั้นจะเป็นชุมชนขนาดใหญ่นะฮะก็จะมีวัดจันเขม โรงเรียนจันเขมเซเว่นจันเขมนะฮะให้เรานะครับเลี้ยวขวานะครับเข้าซอยข้างโรงเรียนนะฮะจากนั้นเราจะเดินทางบนเส้นทางหลวงชนบทเนี่ย 4041 นะฮะใช้ระยะเวลาไม่ถึง 5 นาทีนะครับหรือระยะทางนะฮะจากบริเวณนั้นจนถึงที่ดินเรานะก็ประมาณ 2 กิโลเมตรครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ ผมต้อเล่นที่ดินและคุณโต้งจันวาดตอนนี้เราพากันมาอยู่ในที่ดินนะครับ เนื้อที่ 21 ไร่ 2 งาน 78 ตารางวาของตำบลจันเขมอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีครับ ซึ่งเป็นบ้านสวนนะครับ มีที่ดินเปล่าด้วยนะแล้วทำในเรื่องของนะครับ เกษตรกรรมด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการปลูกถั่วฝักยาวนะฮะหรือการปลูกมะระนะครับ เป็นที่ดินที่ติดคลองน้ำนะครับนะเป็นคลองสาธารณประโยชน์นะครับ หรือบางคนเรียกว่าเหมืองนะครับ หรือบางคนเรียกว่าลำรางนะฮะแหล่งน้ำดีครับด้านท้ายนู้นนะฮะเนี่ยนะฮะ ด้านหน้าของเราเนี่ยนะฮะจะติดในเรื่องของทางหลวงชนบทนะครับนะ ที่ดินของเรานะครับจะอยู่ติดทางหลวงชนบทเนี่ยเส้น 4041 นะครับมีหน้ากว้างถึง 400 เมตร ซึ่งเราจะเห็นในเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นไฟฟ้า 3 เฟสนะครับทุกคนครับน้ำประปาเนี่ยก็เข้ามาถึงแล้วนะครับหน้าที่ดินของเรานะฮะสะดวกสบายมากๆครับ บอกได้เลยว่าแปลงนี้นะฮะทำเลดีมากๆนะครับข้อดีของที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะในเรื่องที่จะทำบ้านสวนผลไม้นะครับปลูกสวนทุเรียนนะฮะหรือทำธุรกิจจัดสรรที่ดินขายนะฮะแบ่งเป็นแปลงแบ่งเป็นล็อกล็อกละ200ตารางวาหรือว่าล็อกละ1ไร่2ไร่นะฮะแบ่งขายนะฮะสร้างกำไรได้อย่างงดงามเลยทีเดียวนะฮะ ข้อดีของเขาอีกหนึ่งข้อนะครับที่ดินแปลงเนี่ยฮะด้านหลังเนี่ยนะครับ เขาจะติดนะฮะห้วยสาธารณประโยชน์นะครับหรือว่าคลองน้ำแหล่งน้ำนะครับนอกจากนั้นยังมีนะฮะบ่อน้ำลึกนะครับหรือว่าสระน้ำเนี่ย อีกหนึ่งลูกนะครับหลังบ้านนะฮะ แล้วในที่ดินของเรานะครับจะมีบ้านเดี่ยวเนี่ยซึ่งเป็นบ้านไม้เนี่ย2ชั้นเนี่ยอยู่1หลังนะครับ ที่สามารถที่จะเข้าพักอยู่อาศัยได้เลยนะฮะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนงานเราก็ดี หรือว่าตัวเราก็ดีนะครับมาที่บ้านสวนเนี่ยก็เข้าพักได้เลยนะฮะมีไฟฟ้านะฮะมีน้ำใช้นะครับ ที่เนี่ยใจกลางชุมชนเลยนะครับที่เนี่ยนะ น้ำดีๆแบบนี้นะครับถ้าเกิดปลูกทุเรียนน่ะสบายเลย นะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยเพื่อนบ้านเราเขาจะทำในเรื่องของสวนผลไม้นะครับสวนเงาะสวนทุเรียนนะครับเพราะว่าแหล่งน้ำดีนะฮะดินก็ดีนะ ซึ่งพื้นที่ของเราบางส่วนนะครับปัจจุบันเนี่ยเราใช้ในเรื่องของนะฮะแปลงของเกษตรกรรมปลูกในเรื่องของมะระก็ดีนะครับนะปลูกในเรื่องของถั่วฝักยาวก็ดีเนื่องจากว่าดินที่เนี่ยนะครับเหมาะในเรื่องของการทำสวนเกษตรกรรมแล้วก็ในเรื่องของสวนผลไม้นะครับดูดิเนี่ยดอกมาแล้วครับเนี่ยเขาเก็บเขาขายเนี่ย ผมถามเนี่ยลูกใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยเขาถามว่าเขาขายกิโลเท่าไหร่เขาบอกว่าโอ้มารับถึงบ้านเลยนะครับเนี่ยกิโลละ30 บาทนะเนี่ยลูกตรงๆเนี่ยว้าว บริเวณด้านท้ายของที่ดินของเรานะครับก็จะมีแนวไผ่กอไผ่เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยครับเนี่ย เป็นแนวสุดท้ายจุดสุดท้ายนะครับซึ่งถ้าเลยไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของสวนผลไม้ของเพื่อนบ้านเรานะฮะซึ่งตอนนี้เขาเองเนี่ยปลูกทุเรียน monthong ไว้เต็มพื้นที่เลยนะฮะเห็นไหมฮะเนี่ย ถัดไปเนี่ยก็เป็นทุเรียนทั้งนั้นเลยนะฮะซึ่งของเราเองนั้นก็สามารถปลูกได้เช่นกันนะครับเนื่องจากว่าเป็นดินลักษณะเดียวกันเลยนะฮะพี่กับน้องเลยใกล้เคียงกันเลยนะครับเนี่ย สำหรับในเรื่องของราคานะครับที่ดินเปล่านะฮะ 21 ไร่ 2 งาน 78 ตารางวาแปลงนี้นะฮะด้านหน้าติดทางหลวงชนบทเนี่ยฮะ 4041 หน้ากว้าง 400 เมตรแปลงนี้ เอกสารโฉนดนส4จ วันนี้เปิดทำการขายกันอยู่ที่ไร่ละ 1 ล้านบาท 1 ล้านบาทราคายังพูดคุยต่อรองได้ ถ้าทุกคนสนใจโทรเลย 0991463979 เล่นที่ดิน Channel ภูเขาแม่น้ำฉันจะพาข้ามไป อาหารร้านใด ซอยดังใจฝัน ถ้าเธอนั้นแน่ ไม่แค่สิ่งนั้นท่องเที่ยวมันไปด้วยกัน พวกเรา เล่นที่ดิน